สวัสดีตอนเช้า เราต้องทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ เราทำได้ มาทำงานกันเถอะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เรียกตำรวจให้ฉัน
Hmm. Hmm.
เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา ลงมือทำเลย ฉันหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี เฮ้ ฉันอยู่นี่แล้ว อ่า อยู่นี่เอง โอ๊ย เจ็บมาก เราต้องหาทางออกจากที่นี่ สู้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  เย้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ได้แล้ว ขอบคุณ คุณเยี่ยมมาก สวัสดี ฉันต้องการรถกู้ภัยฉุกเฉิน ว้าว ชอบจริงๆ โอเค เสร็จแล้ว ว้าว รถคันนี้สวยมาก กลับบ้านกันเถอะ